ตอนนั้นเริ่มอื้ออึงละผมเนี่ย นะครับตั้งคำถามในวงยุทธศาสตร์ว่า ควรจะยกเลิกเสีย
เอาเสนอในพรรคเพื่อไทยเลยเหรอ
ผมเสนอเลยเพราะตอนนั้นอื้ออึงแล้วเนี่ยผมก็มีการข่าวผมเยอะเนี่ย
อืม
นะครับว่ามันเริ่มมีปัญหา
อืม
นะครับ และเนี่ยนะครับถ้าเขาบอกว่านั้นประชาชนโวยวายไม่เป็นไรผมบอกว่าเดี๋ยวประชาชนเขาจะไปตามกับปปช.
อืม
ทางนี้เนี่ยนะครับคุณก็ต้องสำแดงตนป้องกันแล้วหาทางออกร่วมกับทางปปช.เพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า โอกาสที่ชาวนาจะลืมตาอ้าปากได้น้อยครั้ง
อืม
นะครับเพราะโครงการนี้มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนทั้งที่จริงนะครับกับคนที่ลำบากยากมากที่สุดนั้นไม่ควรจะเข้าไปยุ่ง
อืม
นะครับแต่ว่าเรื่องนี้มีการแต่งตัวตั้งแต่ต้นเอานี่มา
อืม
แต่งตัวคือแต่งตัวช่วยชาวนาหรือแต่งตัวเพื่อจะทุจริต
ช่วยเสียเปียง
ช่วยเสียเปียงใช่ไหมแต่งตัวเพื่อจะทุจริตเหรอคะ
แต่งตัวให้เสียเปียงตั้งแต่ต้นใช่ไหมพี่
ก็เลขานุการรัฐมนตรีว่าการ
เออ
เออ
กระทรวงพาณิชย์
เออ
เป็นลูกเขยเสี่ยเปียง
อ่า
อ๋
อ่า
นะครับคุณจะหย่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่หนีคดีความ
อ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับมันจึงเห็นร่องรอยทุกอย่างชัดเจน
อ่า
ของคำว่าผลประโยชน์อื่นใด
อ่า
และไม่ควรจะทำและเวลานี้เนี่ยนะครับใครจะแก้ไขปัญหาเรื่องชาวนายากลำบากหมด
อืม
อ่า
เพราะเนี่ยนะครับการมีผลประโยชน์ทับซ้อนคือความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งตั้งแต่ต้น
อืม
และมันมีผลประโยชน์อื่นใดเป็นจำนวนมากเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำคดีทางอาญานี่จบสิ้นแล้วนะครับไม่ใช่ว่าคือไอ้ที่บอกว่าผู้บริหารไม่ต้องรับผิดชอบมันไม่รับผิดชอบไม่ได้เพราะว่าปปช.เขาเตือนมาตั้งแต่ต้น
อืม
อืม
แล้วได้เตือนในพรรคไหมคะ
เตือนดิ
เตือนเลยเหรอ
ผมในวงยุทธศาสตร์ผมก็เตือน
อืม
นะครับ